รับระบบ
มิดจิมชิม
โอ้
ยังไม่ได้นอน
ย
ฮอดแล้วบักหลาขอนแก่น
หมดแล้ว
เก่งขนาดเนาะ มือตามาเมาอยู่
ยอมรับเลย
โอ้บ่เมารถบ่เมาหยังบ่หยังอีก เงียบบัดนี้
บรรลุแน่นยุดนั่น
<laughs> อยากได้พี่น้องเลย หมดเวลาเพิ่นนะ จังหน่อยจังหน่อยอดเอา อย่าหิวข้าวหิวข้าว บักหลา เป่าน้ำเด้อ โอ้ฝนแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยกินนี่ ลึกกี่ดี
ทั้งแม่มันอยากนอนลูกยังตาแสงม่องอยู่
<laughs> แม่รับก่อน
แม่จะรับก่อนลูกเลย
โอ้กินยาแก้เมารถนะแต่เบิ่ง อยากนอนติ
เมารถบ่ บ่
เอาอดนะอดนะอีกชั่วโมงหนึ่งฮอด
อีกหน่อยก็ฮอดแล้ว
อยากนอนแล้วนั่งรถเนาะ ฝนบ่ตกช่ำบรรยากาศโอ้ย
อากาศมันเย็นเนาะ
มายามใดก็เอาฝนมาตลอดเนาะบ่ตุน โคตรลีเด้
ช่วงบ่ได้ว่าติ
บ่ได้มายามใดก็ตกยามนั้นได้
เนาะ
ผมก็งงคือกัน มายามแล้งก็ตามตกคือเก่า
พี่น้องเพิ่นเว้าอยู่เด้เนาะ ไปใส่เอาคนไปนำ
โคตรลีจังวะ
อยู่ในช่วงกาฬสินธุ์นั่นนี่เนาะ
แม่นแม่น กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ต่อ ขอนแก่น
นำลงมาว่าซั่น ทางกับใครนี่
เนาะ อ่ะจักสิฮอดจักโมงแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไป ชมนำกันนะ ฮอด หอพักรัชนีพุ่นแหละสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศป้าโต ฝนตกลิ้นแสดแสดลายมือครับแบบนี้นะ ถ้าได้ลิ้นแบบนี้นะ
นี่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปลุยต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบไปเจอกันขอนแก่นเลยบาทนี่ คนดีขนาดพี่น้องเลย อำเภอยางตลาดขอนแก่นกาฬสินธุ์ มุ่งหน้าต่อไป
เอา
บ่เห็นจ้อย
มิดชิมมา เขามิดขึ้นมานี่
มืดจื้อคือ
อยู่ในช่วงวันนี้เนาะ คิดว่าตกแต่ทั้งบ้านเขาเนาะ
ตกเบิดแล้ว
บัดข่าวมาที่รถนำลงมาสั่นนะ
น้ำบ่ท่วมคือแต่ก่อนกระบุญแล้ว
เพราะจะว่าท่วมบ่จักบ่เตียง อยู่แถวอันซีรีตัวเฮาน่ะ
โอ้โหตัวน้ำอีกแล้วใช่
ตัวกันลงหนองน้ำ
เป็นว่าโดดแต่น้ำแล้ว
ช่วงหมู่ภาคบ่ได้
ไปลุยต่ออีกพี่น้องเลย เฮ็ด เฮ็ด เหลือแมป
ครับ
โอ้โห
โอ้ยอย่าลูกก็ได้กับเนี่ยนี่
บ่ทัน
ยาก
พี่น้องเอ้ย เอาให้เราเข้าก่อน
มาพี่บัด แห่งกุนๆเนาะ
ขอนแก่น เดนหนาว
แน่นฮ้อน
เดนฮ้อนบ่
แน่นฮ้อน
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ขอนแก่น
ใช้เบิ่งดูทางนี้ คือชะม้อยชะมิงอยู่แท้รับระบบ
เนาะ มิดจิ้มชิม
โอ้
ยังไม่ได้นอน
ย
ฮอดแล้วบักหลาขอนแก่น
หมดแล้ว
บ่นอนเลยบ่บ่ได้นอนเลยบ่ ปอ เก่งขนาดเนาะ
ยอมรับ
มือตามาเมาอยู่
ยอมรับเลย
โอ้บ่เมารถบ่เมาหยังบ่หยังอีก
ถูกใจเพิ่นยังให้เจ้าสิ่งอยู่
ก็เฮ็ดเพิ่นเห็นบ่เจ้า
ถูกใจเพิ่นอยู่ รักน้องโกะ
คนกุ้มเจ้า
บ่นอนเลย
3 ทุ่มกว่าพอดี พอดีนอน เนาะ พอดีนอนม่วนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าแต่เสียว ไป ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฝนก็ตกโอ้ยมาฮอดพี่เพิ่นมิดจัด
ช่วงกาฬสินธุ์เนาะ
ช่วงกาฬสินธุ์
นำลงว่าซั่นจนเบิ่นทาง
หมุนไปซัด หยุดรถก็หยุดบ่ได้เด้
โดย
ลูกพี่ให้ เห็นบ่
เนี่ย
หยุดได้เอ้รถนะ
แม่นอีหลี
ฮ่าฮ่า
ใจเย็นไฟแรงล่ะ
<laughs> ไปเด้
ใจเย็นใจเย็น
หยุดรถได้ให้รถได้พี่น้องเลย ฮ่า ฮ่า <laughs> ต้องไปตลอด
เนาะ
นี่ไปแล้วไปแล้วไปเขียวแล้ว
โอเคโอเคเอ้า
เย็บ
ปึ๊บ
โอ้
เงียบพอดีเลยบ่เตียง
เงียบบัดนี้
บรรลุแน่นหยุดนั่นนี่ เออ ทางนี้ดิสิงชัยนี่
นี่นอนเดี๋ยวเนาะ
แน่นอน
เหมือนชิงชัยชิงชัยใช่
เปลี่ยนชื่อใหม่บ่
เออ ชิงน้องหอย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา ฮอดแล้วบักละ นี่เด้เพาะ
เห็นบ่เต้
โรงพยาบาล ห้องหมอ นี่เฮาสิมาบื้นอันนี้แหละ เห็นบ่ฮัมนี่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 
เด้อเด้อ
นี่นี่
เห็นบ่
ใหญ่นี่เลย
และซองซอง
ช่องนี่แหละสิพาจะมาบืน
ก็ แม่นเบิดแล้วนะ
แม่นเบิดเลยนี่ ห้องหมอ
มาพี่ก็เป็นปอบใหญ่บัด
แม่น
ปอบใหญ่น้องมิก
พี่ละฮอดพี่ละนี่ก็แม่นเบิด โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เอาไปหาหมองพักหมองเช้าป่าน พี่น้อง หมองเก้าหมองเดิมนะ
ดัชนีบ่
รัชนีหอพัก จองไว้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปไป
เอา อ๋อ แสดงว่าเตือนเมื่อกี้นี่แบตบ่เตียงไงแบตเมื่อกี้นี่
เบ็ดเบิดบ่
เอาเต็งเอาไว้อยู่นะ
โอ้แม่นแล้วจ้ะ
แบต
เร่งห้วยปานบ่เลือดเปงเนาะ
แบตแบต
เออเอา แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฮอดแล้ว เอ้ย มองพักมองเศร้ามองเศร้ามองพักก่อน เนาะ
ครับ ร้อยบ่เตียงไง
เนี่ย
แบตเบิด
เม็ดเบิดก็ถอดออกเลย
ก่อนน้องเนาะ
จะ ຍັງແຕ່ບໍ່ມີໝ່ອງຈອດລົດ.
ເຕັມແລ້ວບໍ່ເຕັມ.
ຈຶກຈັກ ເຫຼືອຢູ່.
ຍັງ
ໄປ
ຍັງພໍໄດ້ຢູ່ ຍັງພໍໄດ້ຢູ່. ໂອ້ ຮະ ຕິດບໍ່? ລົງໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ຄ່ອຍເດີ ຟໍຈູເນີຊ້ຳ.
ປາເຈໂຣ.
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້
ເອົາ
ປາເຈໂຣເປັນຍີ່ຫໍ້ອີຊູຊູ.
ອໍ.
ທາງເຫຍື່ອຄືນີ້ ເບິ່ງເດີ. ໄດ້ບໍ່ບຸ
ພົ້ນຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ບໍ່ ເບິ່ງກົ້ນໃຫ້ ໃຫ້ອັນ ໂອເຄ ເບິ່ງ ມາເບິ່ງໜ້າບັດນີ້. ໂອ້ ນີ້
ໂອ້ຍ ບໍ່ແຮງເນາະ. ຈັ່ງໃດ
ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວຈ້າ. ໄປ ໄປ ໄປລົງ ເວັ້ນຂຶ້ນປະຕູ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ໄປຫາຫ້ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂທ້ ມາ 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 ມາຫາຫ້ອງກ່ອນ. ເອົາກະເປົາມາເລີຍກໍໄດ້ ມາ. ເອົາອັນນັ້ນປະຕູ. ດຽວຂຶ້ນໄປເບິ່ງຫ້ອງກ່ອນກໍໄດ້ ມາ ຢູ່ຫ້ອງໃດ. ມາເອົາກະແຈຫ້ອງກ່ອນ. ຫິ້ວມານຳກໍໄດ້ ເພາະອັນຖົງນົມຖົງຫຍັງເດີ. ເປົາ ເປົາແລ້ວບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ມາ ເປົາຊັກນະ ນີ້ບໍ່? ຮະ ຂອງໃຜ? ນ້ອງເມກນະ ຢູ່ໃນບໍ່? ເອີ ໂອ້ຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ມາ ມາ ມາ. ອັນນັ້ນເຂົ້າເອົາໄດ້ບໍ່? ຖົງເຂົ້າກິນປີ້ງໄກ່. ໂອເຄ ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮອດແລ້ວຈ້າ ຮອດແລ້ວ <laughs> ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະຫວັດດີຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ. ເຈີກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs>
นี่ นี่ครับ 105
ชั้น
แล้วก็มี 22 ครับ
อันตัวฝั่งนู้นเบอร์อะไร
นี่ครับ ที่
ตัวนี้ อ๋อ นี่ชั้นสองหมดเลยเนาะ
เดี๋ยว จะมี 105 ห้องหนึ่งชั้นล่าง
โอเคโอเคแล้วก็
ครับห้องนี้มีตู้เย็น
อ๋อโอเค
207 นี้ก็มีตู้เย็น
โอเคโอเค
ครับ
โอเค อันนี้ของน้องเมฆอ่ะ 207 205 บาตูน ไป
จอดรถไว้ตรงไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมลงมาจ่ายอันนี้นะแป๊บนึงครับผมไป เดี๋ยวเอาวันนี่ไปนั่งข้างห้องบนกัน ไป พี่น้องเลย 205 ไป นี่ 105อ่ะอยู่ชั้นล่างนี่แหละเนาะ จังบ่ได้ย่างขึ้น จังบ่ได้ย่างขึ้น มาบักหล่ามามา มาจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้า โอ้ตู้เย็นบักใหญ่พุ่น ซ้ำสิใช้สองชั้นพุ่น พี่น้องเอ้ย น้ำในแล้วเด้ ยังอยู่บ่น้ำ เป็นขวดยังอยู่เนาะ โอเคโอเค บักหลามีแต่เสียบมันนั่นต้ม นั่นป้อนข้าวให้ลูกดู เด้อกระเจีย ใช่นะปลั๊กไฟเด้
มีบ่
บ่ให้เนาะเอ้ยทำไป เอวอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ มาตุ
แอวหนึ่งเนี่ยนี่กินข้าวแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อย โอ้โหเอาเสียบพุ่นละพุ่น ใส่ถุงนั่นดิฉัน ถุงหม้อต้มน้ำ
หม้อต้มน้ำแม่นอยู่ทั้งหมด
ยังอีกยังอีกหนึ่งเนี่ยเนาะโอเคเดี๋ยวไปเอาให้ เฮ้ยเนาะ อยากกินนมแล้วบอกละ อยากกินนมกินข้าวแล้ว มา ຈອກເອົາມາຢູ່ບໍ່? ໂອເຄ ໃຈເຢັນເດີຫຳເດີ. ເພື່ອຊິຮອດເນາະ <laughs> ຈົນ 9 ໂມງ. ອົດເອົາ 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 ຈັກໜ່ອຍກິນເຂົ້າ ຈັກໜ່ອຍກິນເຂົ້າ. ເຫັນບໍ່? ເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ຫຶ? ຄືບ້ານເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ເອີຍ <laughs> ອົດເອົາ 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 ມາຮອດແລ້ວ ບືນກໍໄປພົບໝໍ. ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດເວລາເພິ່ນແລ້ວ. ຈັກໜ້ອຍ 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 ຈັກໜ້ອຍ.
ອົດເອົາ ອົດເອົາ.
ກິນນີ້ນັ່ງລົດເພິ່ນງຽບເນາະ ມິດ. ເອີ ພີ່ນ້ອງ ນັ່ງລົດມິດ ແຕ່ເບິ່ງແລ້ວຕື່ນນະ ນັ່ງລົດຢູ່ ພໍຈອດລົດມາຮອດຫ້ອງແລ້ວເພິ່ນ ຄືແບບມັນເຂົ້າສູ່ພາວະປົກກະຕິນະບັດນີ້ ຫິວເຂົ້າບາດນີ້. ໄປເລີຍ ພໍດີອຸ່ນໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ນະ. ນີ້ເບິ່ງ ຈັກໜ້ອຍ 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 ຈັກໜ້ອຍ
ອົດເອົາ ອົດເອົາ
ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ ໜ້ອຍນະຫຳເດີ. ເອີຍ ບໍ່ໃຊ່ອີກແນ່ພໍ່ຕຸ ບໍ່ອັນນັ້ນນະ ຢ່າວ່າມັນຈາງໂພດ ບໍ່ຈາງ ບໍ່ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຢ່າວ່ານ້ຳໂພດ ໃສ່ຫຼາຍມັນຮ້ອນນະ. ໄດ້ແລ້ວ ຢ່າມັນຈາງໂພດ ໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນ ຄົນໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນ.
ເອົານະ.
ນີ້ກໍນີ້ແຫຼະ ປີ້ງໄກ່ເນາະ ອີ່ມຢູ່ດອກເນາະ ສອງຄົນນີ້ເນາະ. ໄກ່ໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາຕັ້ງແຕ່ເຊໂນພຸ້ນ. ກິນນອນຫຼັບ ມື້ອື່ນຈັ່ງວ່າກັນ.
ຮ້ອນຢູ່
ມັນຮ້ອນແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງອັນນັ້ນ ຢາກແຮງ ມີແຕ່ເອົາເຂົ້ານັ້ນຕື່ມຊິ ໃຫ້ມັນເຢັນຍັງໄວໆ ໃຫ້ມັນຂຸ້ນໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕັ້ງແຕ່ຈັກໂມງແຫຼະ? ແຕ່ເຮົາເຂົ້າໄປຮັບເນາະ.
ກິນຕັ້ງແຕ່ 2 ໂມງ.
ບ່າຍ 2 ໂມງ.
ໃຊ້ອັນນັ້ນເດ້ນ້ອງ ອັນໂທລະສັບນ້ອງເອົາມາດູ ອ້າຍຊິເອົາຊິມນີ້ໃສ່ໃຫ້ ນີ້ວ່າຈະໂທມາບອກແມ່ບອກນັ້ນ. ຮອດແລ້ວ ເພິ່ນຊິບໍ່ໄດ້ເປັນຫ່ວງເນາະ.
ທັງຫິວເຂົ້າທັງຢາກນອນແຫຼະ.
ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນນອນແລ້ວບໍ່ຊ່ຳນີ້? ແນວມັນແຫຼະເນາະ ມັນກໍໄດ້ຮອດຍາມນອນລະ. ອົດເອົາ ອົດເອົາ ພວກເຮົາອົດເອົາ. ໃສ່ເດ້ເນາະ. ຫຶ ນີ້ບໍ່? ຄືຫຼາຍຊິມແທ້.
ຢາກແຮງ ອົດເອົາ ອົດເອົາ.
ຢາກແຮງ ຢາກແຮງ.
ອົດເອົາ. ໂອ້ຍ ເລມືໃສ່ໄວໆ.
ກິນແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ເອົາ ເອົາ ອັນພວກ
ເອົາໄປນຳ.
ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ ອົດເອົາ.
ໂອ້
ຢາກແລ້ວ.
ນ້ຳປ້ອນ.
ນີ້ມາ ກິນເຂົ້າໄດ້.
ນັ້ນເດ້.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ.
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ.
ມັນຢາກຍັງ ຢາກຍັງນັ້ນຢູ່ ໃຫ້ຈາງຢູ່.
ໃສ່ເດ້.
ໂອ້ຍ ຢາກ
ຢາກ ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ. ບັກຫຼາ.
ຕັກຫຼາຍ.
ເປົ່ານຳເດີ.
ເອົາ
ເອົາ ໂອເຄ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ. ເຮີ້ຍ ຫິວເຂົ້າເຮີ້ຍ ເອີຍ ເນາະ. ເອົາ <laughs> <laughs> เราหิวข้าว <sighs> สามีแต่เดี๋ยวเฮาไปเก็บเครื่องเก็บของก่อนเด้อไปจ่ายเงินค่าห้องค่าหยังก่อน เดี๋ยวป้อนข้าวลูกข้าวหลานแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเจ้าก็ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเคาะ <laughs> อันนั้นซิมอยู่นี่เด้อน้องเด้อสองซิมอยู่ในนี่แหละก็นั่นก็จะว่าจะโทรหาเมื่อบ้านเมื่อ เบอร์หยังก็อยู่นี่ เนาะ ฮอดเรียบร้อยแล้วบักละ <laughs> เฮ้ หิวข้าว <laughs> เหิงเติบเนาะเพื่อสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย คำว่านี่เด้อคำว่าหนาวเด้อ คำว่าหนาวมอนพอมอนเป็นอยู่บ่นี่ กดตัวนี้ก็ได้ตัวนี้สองอันนี่ ถ้าว่าอุณหภูมิถ้าว่าเลขมันหลายขึ้นนะแม่นสิอุ่น ถ้าเลขมันลดลงนะมันสิเย็น อันนี้มัน25เนาะก็อาจจะบึ้มธรรมดาบ่เย็นปานใด หรือว่าปรับไป26ก็ได้ เดี๋ยวมันเย็นโพด <laughs> กินแน่นอนพักผ่อนเด้อมื้ออื่นไปหาหมอ
เจ้า
<laughs> มื้ออื่นไปพบหมอ เพื่อสิมาฮอดเนาะ ไกลอยู่บ่พ่อ
ไกลแหละบ่จักกำเพียงแล้ว
ไกลบ่ <laughs> บ่จักหยังเลยบ่
บ่จักหยังเลย
มึนตึบเลยจะให้เมื่อนี่เนาะ
โอ้ย แล้วอยู่นี่แหละ
แล้วอยู่นี่แหละ
โอ้
ไปใส่บ่ถึกแล้วเนาะ
ไปใช้บ่ถูกแล้ว
เออ
<laughs> เอากินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน <laughs> มื้ออื่นละบ่าวสิมาเคาะห้องเด้อ เอาสบายดีป้าลุงเด้อบัดนี้เด้อ สบายดีเด้อกินข้าวกินข้าว ไปพี่น้องให้เพิ่นพักผ่อนมันสิ 10 โมงสิ 4 ทุ่มละ
เลยเจ้าเนาะ
โอเค ไปครับเดี๋ยวมาจ่ายค่าห้องก็เอาเครื่องเอาของขึ้นไว้ ชึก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  เท่าไหร่ครับ
ครับ
สองคืนก็ได้จ่ายสองคืนเลยก็ได้
ครับ
โอเค
390 คูณ 8เนาะ 3,120 บาท
3,120 บาทเดี๋ยว ขอไปเอานี่ก่อนแป๊บนึง โอเค3,100
ว่า
ห้องหนึ่งเท่าไหร่นะ
390ครับ
ห้องหนึ่ง390 400ก็ได้สาม 3,120 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ครบเนาะ
ครับ
อ่ะ ทอนเจ้า
โอเค
200 โอเค ขอบคุณครับผม ครับ ครับผม ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป มีแต่บ่เตียงก็ โอ้ย เมื่อย พี่น้องเอ้ย สิขอจบคลิปแล้วก็สิหาพักหาผ่อนก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นหาห้อง ห้องก็อยู่เทิงพุ้นแหละ อยู่ชั้น 2 คือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องพัก หอพักรัชนีคือเก่า พ่อแม่พี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเจอกันอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็อยากมาแวะมาดินมาเยี่ยมมายาม มาแวะหาก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มื้อนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงหลายเนาะ ขับรถทั้งฝนตกทั้งอีหยัง กระทึกพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮง ติดตามเบิ่งติดตามชมคลิปมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ทั้งบ่าวเตียงและบ่าวตูนน้องเมฆขอตัวลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ไป